เอาล่ะช่วงนี้นะครับปกติพี่โอจะไลฟ์ตอนกลางคืนนะครับแต่ว่า วันนี้กลางวันพี่โอก็เลยขอแวะมานี่หน่อยละกัน Night Life นะครับนี่คือ map horror สยองขวัญใน Roblox ซึ่งก็ไม่เคยเล่นมาก่อนด้วยสิ เอาแล้วไง No Ken Studio ไอ้ยะ อะไรเนี่ย เอ๊ะ นี่มันสยองขวัญใช่ไหม อ๋อโอเค มันต้องเข้าตรงนี้โหมดยากเทียบเบต้าช่องว่างอะไรช่วงกว้างตามโหมดยากไม่เอาดิ เอ้ยเดี๋ยวออกไปก่อนออกก่อนแป๊บนึง ออกก่อนปึ๊บ ออก เดี๋ยวมันต้องไปกันหลายๆคนสิ ไปกันหลายๆคนหน่อย มาเด็กๆเรามาแจมกันดีกว่า โอเคไปกับสาวสองคนนะไม่ใช่สาวสอง เอาล่ะนี่คือ Night Light นะฮะแล้วทุกคนกำลังอยู่กับ Overhead แล้วก็พี่โอด้วย เพิ่งลงคอมมาใหม่แล้วก็ ช่วงนี้ก็งงกันนิดหน่อย My name is Beta ฉันชื่อ Beta คุณสามารถใช้ห้องใด ใดๆที่คุณต้องการชั้นบน โอเค ขอโทษเกี่ยวกับ ความมืด แสงส่วนใหญ่ที่นี่ดับไปหลายวันแล้วก็คือไฟดับนั่นเอง คุณสามารถใช้เทียนนี้โอเค ฉันจะไปทำความสะอาดรอบๆบ้านแล้วก็ อะไรเนี่ยในระหว่างนี้ฉันมีโน้ตนี้ให้คุณอ่าน อ่านอะไรวะ ยินดีต้อนรับฉันรอคุณอยู่ในที่สุดคุณจะถูกลงโทษสำหรับความโลภของคุณประตูถูกล็อกทำตามที่ฉันพูดถ้าคุณต้องการที่จะออกจาก อะไรวะรวบรวมโน้ตที่สะกดคำว่า selfish ก็คือการเห็นแก่ตัวนะครับคุณจะทำเช่นนี้3ครั้งให้เทียนคุณสว่างอย่านั่งในที่เดียวคืออะไรก็ไม่รู้แหละ แป้นพิมพ์คือ F X บอกอะไรอะวิ่งถ้าได้ยินเสียงหัวเราะโอเคปลุกเพื่อนถ้าล้มลง ดรอปโอ้โหเยอะไปหมดเลยเนี่ยอะไรวะเนี่ยให้เทียนคุณสว่างเพื่อให้เขาสงบ คือเราต้องรักษาเทียนซ่อนหากคุณได้ยินเสียงหอนเฟอร์นิเจอร์บางส่วนสามารถเคลื่อนย้ายได้ drop mat อะไรวะเนี่ย R Y กด G เพื่อปลดล็อกเมาส์บนแป้นพิมพ์กระเป๋าแป้นพิมพ์ Q X Box อะไรเนี่ยคือ อ่ะคลิกที่นี่เพื่อปิดแล้วกัน เดี๋ยวนะ สวัสดี สวัสดี แสงเทียนเราต้องไม่หายใช่ไหม อันนี้คือเกมรักษาแสงเทียนนะอะไรวะเนี่ยกระโดดดูแลทุกคน อ๋อเราต้องหาป้ายคำว่า selfish ใช่ไหม ได้ หวัดดีตัวเอง นี่อะไรอะ กระโดดดูแลทุกคนคืออะไรไม่รู้อ๋อโอเค เฮ้ยเสียงอะไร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  อะไรเนี่ย เดี๋ยวเมื่อกี้มันรู้สึกว่าภาพมันแปลกๆเว้ย ภาพหัวกะโหลกไฟ นี่มันอะไรกันเนี่ย Ghost Rider เหรอ หวัดดีฮะขอเข้าด้วยคน อ๋อนี่ไงเขาน่าจะเจอป้ายอยู่ ตรงนี้มีไหม คุณหยิบไม้ขีดไฟ ไม้ขีดไฟเฮ้ยทำไมมีเดอะล็อกอยู่ตรงนี้ด้วย รู้สึกว่าเราได้ยินเสียงล็อกประตูด้วยครับทุกคน เสียงเคาะประตู ใครมาทำความสะอาดตรงนี้ สังเกตเทียนตัวเองดีๆ หน้าต่างก็โอเคอยู่นี่ไงไอเก็บไอโอเค เฮ้ยอะไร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  เฮ้ยฟื้นฟูฟื้นฟูว่ะเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยเพื่อนตายเพื่อนตาย กดฟื้นฟูก่อน เดี๋ยวก่อนฟื้นฟูเพื่อนก่อนเพื่อนมองเท่งตอนนี้เพื่อนตกใจ ตกใจตัวแดงเลยตอนนี้ อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรเนี่ย ฟื้นฟูไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวตายหมดเลยเหรอ ฟื้นฟูได้ไหมเนี่ยล็อกประตูได้ไหมวะเนี่ยอย่าเพิ่งเปิดประตูดิ เจอตัวไอว่ะ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเพื่อนจะฟื้นแล้วอีกนิดเดียว โอเคฟื้นฟูละ บริการกระโดด เปลือกกล้วย ไปได้ไหมวะเนี่ย ไม่ขีด-1คืออะไรวะ เฮ้ย เอาแล้วโดนอีกแล้ว อะไรเนี่ย ตายง่ายจังเลยเนี่ย เดี๋ยว รู้สึกใจคอไม่ค่อยดี ตรงนี้มีอะไรในส้วมมีอะไรไหม เปลวไฟในเทียนก็ยังไม่ดับอยู่นะ ฟื้นฟูเพื่อนก่อนเร็วๆดีมากตัวเอง เราไปเรื่อยก่อน ตรงนี้มีอะไร โอ้โหมืดอะมืดตึบอะ L L เจอแล้ว เจอ L ว่ะ นี่อะไรก็ไม่รู้หน้ากาก เดี๋ยวอะไรเนี่ย เปิดได้ไหมเนี่ยมีอะไรวะ ก็ไม่มีอะไรนะโอ้มันมืดมากเลยทุกคน เสียชีวิตซะแล้ว เฮ้ยมันมาแล้วมา อะไรวะ ฟื้นฟูฟื้นฟูอ้าวไฟดับ งานเข้าเดี๋ยวมองไม่เห็น มองไม่เห็นว่า ไปทางไหนอะ นั่นไงแต่ไปไม่ได้ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยโอ้ยโดนเหมือนกันว่ะ ตัวอะไรก็ไม่รู้อะ ตรวจสอบให้แน่ใจไฟคุณไม่ดับเมื่อมันดับไปแล้วไม่สามารถหยุดเขาได้โอเคก็คือ เราต้อง ไม่ให้ไฟดับใช่ไหม โอเคกลับไปที่ล็อบบี้แป๊บนึงก่อน ไอ้เจ้าตัวนี้นี่เอง Night Light Horror โอเครู้เรื่อง พอเข้าใจกติกามันอยู่ โนเคนสตูดิโอเอาใหม่อีกสักทีหนึ่ง โนเคน ไอ้บ้ามีหมาหัวเราะด้วย ไปด้วยไปด้วยไปด้วย ไป3คนดีกว่า3คนน่าจะดีเอ้าสวัสดีเพื่อนๆฮัลโหล ดีมากดีมาก เราจะได้ ไม่ว้าเหวไม่หว่าเวเอ้ยมันมี5คนด้วยว่ะ มีแบบ5คนด้วย ซึ่งน่าจะช่วยกันได้มากกำลังรอผู้เล่นสักครู่เดียว แล้วคนที่3ไปไหนอะ เอาละเดชาภูตริ คนไทยแน่ๆ อะไรอะ ในลาฟลิติไม่ใช่คนไทยอีกแหละดูทรงแล้วโอเคข้ามเลยดีกว่า รักษาเทียนยิ่งชีพไปลุย ทางไหนวะเนี่ย เดี๋ยวหาคำว่า selfish เก็บไม้ขีดก่อนโอเคหยิบไม้ขีดก่อนอันนี้ได้ละ เก็บเหรียญ ไปไหนต่อ นะกด F อ๋อ F นี่คือเผาไม้ขีดเหรอ เดี๋ยวก่อนเปิดประตู เปิดประตู มีกล้วย มีอะไรอีกไหมแถวๆนี้ อ๋อโอ้อะไรวะเนี่ยนี่คืออะไร บางอย่างมันสามารถเคลื่อนได้โอเค เคลื่อนเพื่อ เดี๋ยวนะเราสามารถกดนั่งได้ไหมวะเนี่ย ไม่ได้วะ เราไม่สามารถกดนั่งได้ อันนี้เปิดได้ไหมเนี่ย บางอันสามารถเดี๋ยวนี้อะไร ปึ๊บเราสามารถแอบตรงนี้ได้ใช่ไหม ปึ๊บ อ๋อโอเค นี่คือประตูที่เราสามารถแอบได้ เอ้ยเจอไม้ขีดแล้ว เอาละหยิบไม้ขีดก่อน ตรงนี้มีอะไรเปล่าวะ หวัดดีเพื่อนฝูง ไปไหนกันแล้วเนี่ย หวัดดีในห้องน้ำมีอะไรไหม จำได้ว่าเหมือนมันจะ เดี๋ยวนะ เข้าไปตรงนี้ได้ไหมเนี่ยเข้าไงวะเนี่ย นี่คืออะไร สบู่แห้งๆ ไปนี้ต่อ ตอนนี้พี่โอลุ เฮ้ยอะไรวะ เดี๋ยวนะ นี่ตุ๊กตาเลยเนี่ย เดี๋ยวเทียนยังต้องสว่างอยู่ เข้าใจว่ามันอาจจะกลัวเทียนได้ เดี๋ยวก่อน ตู้นี้เคลื่อนได้ด้วย มันสามารถแอบได้เปล่า โอเค มันน่าจะแอบตรงตู้นี้ได้ครับทุกคน ไปทีละห้องไปทีละห้องไปเรื่อยเก็บไม้ขีดก่อน เก็บอีกแล้วเก็บเรื่อยๆ ปึ๊บไอ้นี่ก็เลื่อนได้ว่ะนี่ไงเจอตัวไอละ อันนี้เลื่อนได้ไหม เฮ้ยเจออะไร เงินว่ะ นี่เป็นตู้ เปิดมาสิ กันเหนียวไว้ก่อน เกิดมันจะมีอะไรจะได้วิ่งเข้าตู้ อันนี้ทำอะไรได้บ้างเนี่ยทำอะไรไม่ได้ จุดไฟได้ไหมไม่ได้อีก ตู้นี้ไม่มีอะไรโซฟาก็ เฮ้ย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  ปึ๊บไอ้บ้าอุ้ยอะไรวะเนี่ย ปิดก่อนปิดก่อน เดี๋ยวก่อนทำไงวะ เดี๋ยวนะอะไรเนี่ย จุดไม้ขีดหน่อยโอเคสว่างสวัยอีกทีหนึ่ง เดี๋ยว เฮ้ยอะไรเนี่ย จุดไม้ขีดปุ๊บมันจะสว่างใช่ไหม โอเค แล้วยังไงกดอะไรวะออกไม่ใช่ กดอะไรวะโอเคกด Q กด Q โอเคเข้าใจละ พอเข้าใจประเด็นมันอยู่ คือการเก็บไม้ขีดเนี่ยมันช่วยทำให้เรามี ไฟได้เรื่อยๆอันนี้ห้องส้วมเมื่อกี้มาแล้ว ตายกันยังเนี่ย คือถ้าเรามีไฟมันอาจจะไม่กล้าเท่าไหร่ มันอาจจะไม่ค่อยกล้ากับคนมีไฟอย่างเรา นี่ปึ๊บไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย แถวๆนี้แหละ ไปไหนแล้ววะ หวัดดีเพื่อนฝูง เฮ้ยโอ้โห เดี๋ยวไฟจะดับอะสิ งานจะเข้า เอาละอิทธิฤทธิ์หลวงปู่เข็ม อะไรวะเนี่ย ไม่เจออะไรเลยอะ สำรวจอะไรไม่ได้เลยตรงนี้ มีอะไรบ้างเนี่ยเปิดดูสิ อ้าวนี่ไง S เอ้ยมีไม้ขีดด้วย โอเค ได้ไม้ขีดอีกแล้ว จัดว่าแจม ตรงนี้มันเลื่อนได้ป่าวะ ทุกคนยังอยู่ดีนะ ทางตันว่ะ อะไรเนี่ยกด F สว่างหน่อยดิ สว่าง อะไรเนี่ยมีเสียงอะไรแล้วเนี่ย โอ้โหมันจะออกหากินแล้วเหรอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มาดิวะ มันเป่าอีกแล้วเนี่ยโอ้โห มันเป่าอีกแล้ววะ อะไรวะเนี่ยชิบเป่งแล้วต้องไปหาฟื้นฟูอีก เพื่อนฝูงมืดโคตรมืดเลยตอนนี้ จะไปยังไงเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวนะ อยากช่วยเพื่อนอะแต่ตอนนี้ยังเอาตัวเองไม่รอดเลยอะมองไม่เห็นด้วย อยากได้ไม้ขีดแฮะ โอเค ก็เข้าใจประเด็นอยู่นะอ้าวชิบเป่งละ มองไม่เห็นว่ะ มองไม่เห็นเลยตอนเนี้ย ถ้ามันมาอีกทีนี้มองเท่งแน่ไม้ขีดมีปะเนี่ยแถวๆเนี้ย ตำรวจเดินไปก่อนโหมืดมาก สวยแล้วไง ทางนู้นออกได้ปะวะมีไฟวะ สวยละ ไฟดับวะ เฮ้ยนั่นไงโอเค เข้าใจประเด็น ตาย ตายดิครับรออะไร กด E ดูสิ ฟื้นฟูตัวเองไม่ได้หรอก ต้องหาคนมาฟื้นฟู ช่วยด้วย โอเค บริการกระโดดคืออะไรวะ เอาละเรามีแม่สาวผมแดงคอยช่วยเหลืออยู่ อ๋อไอ้เจ้าตัวพวกสัตว์ประหลาดมันจะคอยมาเป่าเทียนเราใช่ไหม Thank you สว่างไสวอีกทีหนึ่งฟื้นได้เพราะเธอเลยทีเดียว นะเราต้องไปหาไงวะเนี่ย เมื่อกี้ดูเหมือนว่า เราหายังไม่เสร็จเลยอะ เดี๋ยวนะ สำคัญเลยรู้ละ ไม้ขีดนี่สำคัญเลย แล้วถ้าเราเดินไปเนี่ย เราก็มองไม่เห็นอะไรด้วยนะเนี่ย ต่อไฟได้ไหม เฮ้ยฮัลโหล อะไรวะเนี่ยอยู่นั้น เฮ้ย เฮ้ยทำไมแอบงั้นนะ เฮ้ยมาแล้วปุ๊บมันเป่าว่ะ มันเป่าแล้วเราก็มองไม่เห็นแล้วตอนเนี้ย งานเข่า โห ฟื้นฟูฟื้นฟูไปฟื้นฟูก่อน ฟื้นฟูฟื้นฟูอยู่ไหนเนี่ยอยู่นู่นว่ะ อยู่นู่นอยู่นู่นในห้องนั้นโอเค เอาอะไรเนี่ย โอ้อะไรวะ โอเคฟื้นฟูเพื่อนก่อน ดีมากเล่นกันเป็นทีมแบบนี้แหละ อยู่ตรงนี้ไฟก็ไม่ได้สว่างขึ้นเลย อะไรวะเนี่ยมืดจิเป๋ง อยู่กับเพื่อนๆดีไหม ถ้าตายเราจะตายด้วยกัน อะไรกันเนี่ย เดี๋ยว ปึ๊บ เอาละสวยแล้วไงตู จุดไฟได้ไหมเนี่ย จุดไฟก็ไม่ได้อีกไฟไม่ได้ว่ะ โอเคเข้าใจวิธีการเล่นแล้วครับทุกคน เดี๋ยวก่อน มันต้องสลับกันฟื้นฟูกันนี่แหละ ต่อชีวิตให้พี่ที thank you เดชาภูตริ จะตายเอาอยู่เนี่ย โหมอดไหม โอเคเดี๋ยวโอเคสวยสวยพี่สวย พี่โอว่าเกมนี้น่าจะได้เล่นกับน้องๆแน่ๆเลยว่ะ หาไม่เจออ่ะ มันมองยากมากเลยตอนเนี้ย ไม่มีอ่ะไม่มีอะไรเลยฟึบแอบตรงนี้ได้ไหม ไม่มีอะไรว่ะ ต้องหาก่อน แล้วมันมืดสักขนาดนี้เนี่ย จะหายังไงก่อน ไอ้นี่ทำได้ปะวะ เฮ้ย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  เฮ้ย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  แอบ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 นี่ แอบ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 ก่อนแอบก่อน โอ้โห โอ้ย โอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึง ฟื้นฟูให้เพื่อนก่อน บริหารกระโดดขึ้นแล้ววะ ฟื้นฟูฟื้นฟูฟื้นฟู แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง สวยสวยสวยแล้วไงครับฟื้นฟูไม่ได้จิบตายหมดแล้วครับตอนนี้ โอเคเข้าใจละเดี๋ยวรอบหน้ามาแก้ตัวใหม่ดีกว่ารอบนี้ประมาณนี้ครับทุกคนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ